สวัสดีครับทุกคนเกม One Piece Treasure กูผมครับ Mister K วันนี้ครับมีข่าวสารใหญ่ครับ กับข่าวสารใหม่ครับ นั่นก็คือข่าวสารของการอัปเดตของเวอร์ชันใหม่นะครับ การอัปเดตของเวอร์ชัน เก้าจุดหก นะครับของ Server Global ได้มาแล้วครับ เย้เวอร์ชัน เก้าจุดหก ได้มาแล้ว ซึ่งการอัปเดตของเวอร์ชัน เก้าจุดหก ครับก็จะมาในวันที่ ยี่สิบสอง เอ้ย ยี่สิบสาม สิ ถ้าเป็นประเทศไทยต้องเป็นวันที่ ยี่สิบสาม วันที่ ยี่สิบสาม นี้ครับ ซึ่งวันที่ ยี่สิบสาม นี้ก็จะมีการอัปเดตของเวอร์ชันใหม่ ซึ่งถ้าเป็นตามปกตินะ ถ้ามีการอัปเดตแบบนี้ก็จะมีการปิดเซิร์ฟเวอร์ครับ เพื่อปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ ก็ถ้าปกติก็น่าจะปิดวันที่ ยี่สิบสาม เวลา สิบโมงเช้า ถึงประมาณน่าจะเป็นประมาณ หกโมงหรือทุ่มกว่าละมั้ง ถ้าอัปเดตเร็วก็จะเปิดเร็ว ถ้าอัปเดตช้าก็จะเปิดช้าครับ แต่ก็น่าจะปิดเซิร์ฟเวอร์ไปเลย หนึ่ง วันเต็มๆนะครับ ยังไงก็รอกันเลยครับ วันที่ ยี่สิบสาม นี้อัปเดตเวอร์ชัน เก้าจุดหก มาแล้ว ซึ่งเวอร์ชัน เก้าจุดหก ครับมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับ ซึ่งผมดูมาแล้วเบื้องต้น ผมขอพูดง่ายๆครับว่าเวอร์ชัน เก้าจุดหก นี้เป็นเวอร์ชันที่เอื้ออำนวยความสะดวกสบายให้กับผู้เล่นใหม่มากๆ ทำให้ผู้เล่นใหม่เล่นเกม One Piece Treasure Cruise เนี่ยได้ง่ายและเข้าใจได้ง่ายมากๆครับ เพราะฉะนั้นครับเรามาดูกันเลยครับว่าอะไรที่ทำให้ง่ายยิ่งขึ้นกันมั่งครับ อย่างแรกครับนั่นก็คือระบบของการอัปเกรดตัวละครครับการอัปเกรดตัวละคร ซึ่งในปัจจุบันนี้ครับในการอัปเกรดตัวละครครับ คุณก็เป็นช่องแล้วก็ไปเลือกเอาเองครับ เลือกเอาเองว่าคุณจะกินเต่า กินสายไหมนู่นนี่นั่นครับ แต่ถ้ามีระบบ เก้าจุดหก มาเมื่อไหร่ครับ คุณแค่กดคลิกครับ ว่าคุณต้องการจะกินอะไร สมมุติกินเต่าก็กดรูปเต่าครับ ถ้าคุณต้องการกินสายไหมก็กดรูปสายไหมครับ ก็จะมีไอเทมนั้นๆ ออกมาให้คุณนะครับ ว่าคุณก็เลือกกดกินกันไปได้ ซึ่งถ้าเป็นตอนนี้คุณก็ต้องมานั่งไล่หาเอาเอาเอง อย่างเช่นผมอย่างนี้ ยิ่งคนที่เป็นผู้เล่นเก่าๆที่มีช่องเยอะๆเนี่ย มันก็จะโคตรลำบากเลยนะ อย่างอย่างเช่น ผมต้องการจะกินสายไหมเนี่ยทำไง เลื่อนหา เลื่อน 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 เลื่อนเข้าไป จนกว่าจะเจอสายไหม แล้วก็จับกินเข้าไปซะ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชัน เก้าจุดหก ครับ คุณแค่กดคลิกที่รูปสายไหม เกมครับ ก็จะเอาสายไหมครับ ขึ้นมาให้อยู่ข้างบนครับ และคุณก็จะหาสายไหมได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ เป็นระบบที่ทำให้คุณหาไอเทมเอามาอัปเกรดเนี่ย ในช่องคลังเนี่ยหาได้ง่ายยิ่งขึ้น ซึ่งระบบนี้ก็จะมีทั้งข้อดีของผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่า ผู้เล่นใหม่ก็คือคุณจะได้เข้าใจไอเทมได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ อย่างเช่นรูปเต่า รูปอาหาร แล้วก็มีภาษาอังกฤษเขียนบอกว่าเป็น level up คุณก็จะรู้ครับว่าเต่ากับพวกอาหารนั้นเอาไว้อัพเลเวล สายไหมเอาไว้อัพค่าพลัง เห็นไหมครับ มันก็จะเขียนบอกทำให้คุณเข้าใจเกมได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ และส่วนผู้เล่นเก่าล่ะ ดียังไง ดีคือการหาไอเทมได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ ซึ่งก็อย่างที่พูดไปครับว่าในปัจจุบัน <laughs> รีบเหมือนกัน ในปัจจุบันนี้ครับ กว่าจะหาไอเทมหนึ่งชิ้นเจอเนี่ย มันค่อนข้างจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วิได้ครับ เพราะต้องเลื่อนหา เลื่อนหา เลื่อนหา เลื่อนหากว่าจะเจอ แต่ถ้าระบบ เก้าจุดหก มาเมื่อไหร่ก็จะเป็นการหาไอเทมที่ง่ายยิ่งขึ้น และผู้เล่นใหม่ก็จะเข้าใจเกมได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปก็คือระบบของการหาไอเทม ซึ่งไอ้เจ้าระบบเนี้ยค่อนข้างจะมีประโยชน์มากๆ ผู้เล่นใหม่เนี่ยโคตรจะมีประโยชน์เลย แต่ผู้เล่นเก่าก็เป็นแค่ทางมองผ่านๆนะครับ ซึ่งอ่ะซึ่งอะไร ซึ่ง ซึ่งผู้เล่นใหม่ครับ ปัญหาหลักๆเลยของผู้เล่นใหม่คืออะไร หาของอัปเกรดไม่เจอ อย่างเช่นผมต้องการจะอัปเกรดโรบินตัวละครนี้ และผมขาดมังกรสีรุ้ง มังกรสีรุ้งหายังไงล่ะพี่ ก็ต้องถามกัน หรือถ้าไม่ถาม คุณก็ต้องไปนั่งไล่หาเอาเองว่ามัน drop ด่านไหนนะไล่หาไล่หาไล่หา แต่ถ้าเวอร์ชัน เก้าจุดหก อัปเกรด อัปเดตมามาเมื่อไหร่ จะอัปเดตหรืออัปเกรดเนี่ย อัปเดตมาเมื่อไหร่ครับ คุณไม่ต้องมานั่งไล่หาเลย คุณแค่กดไปที่ปุ่มครับ ซึ่งมันจะมีปุ่มเพิ่มเติมขึ้นมาใต้รูปของไอเทมนั้นๆนะครับ อย่างเช่นมังกรสีรุ้งก็จะมีปุ่มเพิ่มเติมขึ้นมา ก็กดเข้าไปเลยครับ พอกดไปปุ๊บ เกมก็จะมีเมนูขึ้นมาบอกครับว่าไอเทมนั้นๆที่คุณกดไปอ่ะ มันหาสามารถหาได้จากไหนมั่ง สามารถหาได้จากร้านเลลี่ สามารถหาได้จากอาพวกกาชาแต้มเพื่อน หรือสามารถหาได้จากด่านไหน มันก็จะมีขึ้นมา และเราก็สามารถกดที่เมนูนั้นๆ เพื่อวาร์ปไปแหล่งที่คุณต้องการหาได้ อย่างเช่น คุณต้องการหาเต่า มันก็จะมีด่านเต่าขึ้นมา คุณก็แค่กดที่ปุ่มปุ๊บ มันก็จะวาร์ปไปด่านเต่าให้ให้คุณเลย ค่อนข้างจะดีมากๆครับ โดยที่คุณไม่ต้องมานั่งไล่หาเองเลย ไม่ต้องมานั่งไล่หาแล้วครับ คุณแค่กดปุ่มปุ่มเดียว เกมก็จะวาร์ปคุณไปอยู่ตรงหน้าด่านนั้นๆเลย ค่อนข้างจะดีและมีประโยชน์มากๆ ผู้เล่นใหม่ครับ ผู้เล่นใหม่จะค่อนข้างจะถูกใจมากๆเลยผมเชื่อเลย เพราะผู้เล่นใหม่ครับ จะได้ไม่ต้องมานั่งแบบว่า อยู่ตรงไหนเนี่ยพี่ อยู่ตรงไหนเนี่ยพี่ ซึ่งมันเป็นปัญหานะ ตรงๆเลย มันโคตรจะเป็นปัญหาเลยครับ ซึ่งผู้เล่นใหม่เขาอาจจะยังไม่รู้ว่าด่านนั้นด่านนี้ด่านไหนมัน drop อะไรหรือมันอยู่ตรงไหน ซึ่งระบบนี้จะช่วยคุณได้อย่างมหาศาลเลยครับ ส่วนผู้เล่นเก่าก็ฟังไว้ผ่านๆเนาะ เพราะผู้เล่นเก่าก็คงจะรู้กันอยู่แล้ว แล้วก็ต่อไปก็คือจะมีโหมดใหม่เข้ามาครับ ซึ่งโหมดใหม่นี้ยังไม่เปิดนะครับ ซึ่งโหมดใหม่นี้ก็น่าจะเป็น พี วี พี นะครับ น่าจะเป็น พี วี พี ซึ่ง อ่า พี วี พี เนี่ยจริงๆมันต้องอัปเดตมาในเวอร์ชันสิบ ซึ่งก็น่าจะอีกประมาณ สามสี่ เดือนละมั้ง น่าจะ สามสี่ เดือนนะครับ เวอร์ชันสิบ ก็จะน่าจะอัปเดตเข้ามา ซึ่งก็เป็นแค่หน้าเมนูนะครับ ตอนนี้ยังเป็นแค่หน้าเมนูเพื่อจะได้รอครับ รอในการอัปเดตของเวอร์ชันสิบ มาอีกทีนะครับ ก็รอรอรอกันไปก่อน สามสี่ เดือนอะ แล้วก็หน้าเมนูของหน้าอีเวนต์ก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยหน้าอีเวนต์เนี่ยไอ้พวกหน้าเมนูพวกเนี้ยที่มันจะบอกว่าเป็นด่านหาของอัปเกรด เป็นด่านอีเวนต์ ด่านบอส ด่าน challenge อะไรอย่างนี้ มันจะอยู่ด้านข้าง อยู่ด้านขวามือ ปัจจุบันนี้อยู่ด้านขวามือนะ ซึ่งผมไม่เคยกดเลย เพราะมันน่ารำคาญ <laughs> ซึ่งเดี๋ยวเขาจะเอาออกครับ จะเอาไอ้เจ้าเมนูด้านขวามือเนี่ยออก และจะเอามาใส่ไว้ข้างบนแทน นี่ครับ ด้านขวามืออันนี้เลย ตรงเนี้ยมันจะเอาออกครับ แล้วก็จะมาอยู่ด้านบนของหน้าอีเวนต์พวกนี้แทน ซึ่งถามว่ามันดีไหม ผมคิดว่ามันน่ารำคาญ มันน่ารำคาญสำหรับผมนะ ผมรู้สึกรำคาญ มันดูรกหูรกตามากๆเลย ซึ่งมันก็ดีผู้เล่นใหม่เนี่ย จะได้หาด่านเจอได้ง่าย ผู้เล่นใหม่ถือว่าดีมากๆ แต่ผู้เล่นเก่าแบบผมเนี่ย ผมชินแบบเนี้ย ผมชินแบบนี้มากๆเลยอะ่ะ ผมเลยคิดว่ามันดูน่ารำคาญ ดูน่ารกหูรกตามากๆเลย น่าจะมีปุ่มให้กดปิดนะ <laughs> คือมันน่าจะมีปุ่มให้กดปิดอะคือผมไม่ชอบอะแต่ผู้เล่นใหม่ถือว่าดี หรือผู้เล่นที่แบบว่าหาด่านเจอยากๆเนี่ย ก็น่าจะคิดว่าน่าจะดีมากๆเลยนะ คือคนส่วนใหญ่อะคิดว่าดี ผมเชื่อเลย คนส่วนใหญ่คงคิดว่าดี แต่ผมคิดว่ามันน่ารำคาญ <laughs> คือผมไม่ชินอะไม่โคตรจะไม่ชินเลย คือผมชินแบบอย่างเงี้ย แบบว่าโล่งๆ แล้วก็เลื่อนหาเอาเองอะผมชินอย่างนี้มากกว่า <laughs> เป็นคนที่แปลก ก็เป็นการเปลี่ยนหน้าเมนูของการเล่นอีเวนต์เปลี่ยนใหม่นะครับ อ่า แล้วก็ความยากของด่านครับ ความยากของด่านก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ซึ่งความยากของด่านนั้นจะเปลี่ยนจากเลเวลเป็นดาว อย่างเช่นด่านบอส ด่านบอสของกราฟ ความยากอยู่ที่เลเวลสองร้อยห้าสิบ แล้วก็จะมีคนงงว่าความยากเลเวลสองร้อยห้าสิบนี่คืออะไร ซึ่งถามว่าผมรู้ไหม ผมก็ไม่รู้ ไม่เข้าใจ <laughs> ซึ่งมันจะเปลี่ยนใหม่ครับ จากความยากที่เป็นอ่าเลเวล มันจะเปลี่ยนเป็นดาวครับ อย่างเช่นความยากของด่านกราฟ จากเลเวลสองร้อยห้าสิบที่มันแนะนำให้ลงหรือความยากเนี่ยแหละ มันจะเปลี่ยนเป็นสี่ดาวห้าดาว อะไรอย่างนี้ ซึ่งมันก็จะดูได้ง่ายยิ่งขึ้น มันดีนะครับ มันดูได้ง่ายมากๆเลย อย่างเช่น ด่านนี้สี่ดาว ด่านนี้ห้าดาว ด่านนี้แปดดาว โอเค จะได้รู้ว่าด่านแปดยาวแปดยาวเลยแปดดาวเนี่ยมันยาก คุณจะได้เตรียมตัวเตรียมใจเอาไปลงกัน ซึ่งมันดีมากๆ จะได้รู้ครับว่าความยากง่ายของด่านนั้นๆ เป็นยังไง มันดีมากๆเลย และก็อยากให้มีมานานแล้ว และในที่สุดครับ มันก็มีมาสักที ค่อนข้างจะดีมากๆเลย ระบบการบอกความยากของด่านนะครับ เป็นดาวขึ้นมา สูงสุดน่าจะสิบดาวแล้วมั้ง แล้วก็ระบบของสายเปย์นะครับ คือการซื้อของไอเทมนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้ในการซื้อแพ็คเนี่ย ในการซื้อแพ็คของเกมเนี้ย มันค่อนข้างจะเป็นปัญหาสำหรับคนที่อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยจะเก่ง อย่างเช่นผมจะซื้อแพ็คใดแพ็คหนึ่งนะ อ่า แพ็คพันแปดเนี่ย ซึ่งถ้าเรากดเข้าไปในแพ็คพันแปดเนี่ย มันจะมีเขียนบอกว่าคุณจะได้อะไรมั่ง คือมันเขียนบอก ใช่ มันเขียนบอก แต่มันก็มีผู้คนที่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก และก็อาจจะเข้าใจผิดๆว่ามันแจกอะไรมั่ง คือมันเคยเกิดเหตุการณ์นะครับ ก็คือ สมมุติแพ็คพันสองอย่างเงี้ย มันแจกแล้วอาเพชร และก็เขียนว่าจะได้ของเอาไว้อัปเกรดตัวละครของลูฟี่โซโลด้วย ครบชุด แต่ก็มีคนครับที่อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่ง ไปแปลครับ ไปแปลว่าถ้าคุณซื้อไอ้เจ้าแพ็คนี้ปุ๊บ คุณจะได้ลูฟี่โซโลครบชุดหนึ่งตัว เห็นไหมครับ ความหมายมันเปลี่ยน <laughs> ได้ไอได้ไอเทมเอาไว้อัปเกรดกับได้ตัวละครเลยหนึ่งตัว ความหมายมันเปลี่ยน และเขาก็อ่านและก็เชื่อว่ามันได้จริงๆ ก็เลยซื้อมา พอซื้อมาปุ๊บไม่ได้ ก็เลยมาโวย ซึ่งมันก็คือความผิดของเขาเองนั่นนั่นแหละ ที่อ่านไม่ออก แต่มันก็เป็นอะไรที่ อ่า จะเรียกว่าไงอ่ะ น่าสงสารอยู่หน่อยนึง ก็เพราะคืออ่านไม่ออก แล้วเกมก็ดันเขียนเป็นภาษาอังกฤษที่บางทีก็อาจจะทำให้ผู้เล่นที่อ่านภาษาอังกฤษไม่เก่งงงก็ได้ คือเขาเขียนเลยว่าลูฟี่โซโล <laughs> คือไอคนอ่านก็ก็ได้ไปอ่านแค่ลูฟี่โซโลก็เลยคิดว่าเขาแจกเขาขายลูฟี่โซโลหนึ่งตัว ก็เลยทำให้เป็นการเข้าใจผิดกัน ซึ่งถ้าไอ้เจ้าระบบ เก้าจุดหก เนี่ยอัปเดตเข้ามา ไอ้เจ้าเรื่องเรื่องเนี้ยก็จะหายไป เพราะเขาได้มีการอัปเดตหน้าตาของแพ็คที่เราจะซื้อ ขึ้นมาใหม่ ซึ่งในตอนนี้จะเป็นแค่เขียนว่าแจกอะไรได้อะไรมาบ้างถ้าเราซื้อ แต่ถ้าอัปเดตมาปุ๊บ มันจะมีรูปภาพเลยครับ จะมีรูปภาพออกมาเลย อย่างเช่น ซื้อแพ็คราคาพันสองได้เต่าสิบตัว ได้เพชรสามเม็ดอะไรอย่างนี้นะ <laughs> พันสองเพชรสามเม็ด <laughs> สมมุตินะสมมุติสมมุติ มันก็จะมีรูปภาพให้คุณเลย ตามนี่เลยครับ ตามนี้เลย จะมีรูปภาพขึ้นมาเลย ซึ่งค่อนข้างจะดีมากๆ ผู้เล่นที่อ่านภาษาอังกฤษไม่เก่ง จะได้รู้ครับว่าถ้าคุณซื้อแพ็คนี้ไปปุ๊บ คุณจะได้อะไรมามั่ง ซึ่งไอ้เจ้าตรงจุดๆเนี่ย มันควรจะมีมาตั้งนานแล้ว <laughs> มันควรจะมีมาตั้งแต่เกมเปิดใหม่ๆแล้วด้วย ซึ่งมันจะเขียนทำไม อะ สมมุติผมไม่เคยเล่นเกม One Piece Treasure Cruise มาก่อนนะ มันเขียนว่าเต่าเนี่ย มันเขียนว่าเต่า แล้วผมก็งงอะไรคือเต่า เต่าคืออะไร เอามาทำอะไร เอามาทำอะไรได้ ซึ่งผมก็งง อันนี้คือจุดที่มันอาจจะสื่อความหมายได้ยากหน่อย เต่า อาหาร อาหารไว้ทำไม <laughs> อะไรอย่างนี้ ซึ่งพออัปเดตมาใหม่ครับ มันจะมีรูปภาพให้คุณดูเลย รูปภาพขึ้นมาเลย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ จะได้รู้ครับว่าอะไรคือเต่า อะไรคืออาหาร จะได้รู้ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะ ดีขึ้นครับ ดีขึ้น แล้วก็ระบบการขายของ ขายของเราสามารถขายได้แบบทีเดียวเยอะๆ ซึ่งระบบเนี้ยผมโคตรชอบมากๆ ถามว่าทำไม เพราะผมมีไอเทมหลายอย่างเลยที่ต้องการจะขาย แต่ก็ขี้เกียจขี้เกียจขายอย่างเช่น สมุดอัพ skill ไม่ตาย ซึ่งสมุดอัพ skill ไม่ตายเนี่ย บางตัวเนี่ยผมอัปเกรดเต็มไปแล้ว เต็มแบบ สองสาม ตัวเต็มไปแล้ว แต่ก็ยังเหลืออยู่โคตรเยอะ อย่างเช่นเล่มเนี้ย เหลือตั้งยี่สิบแปดเล่ม และการจะขายทิ้งเนี่ย ผมก็ต้องกด เนี่ย ต้องนั่งไล่กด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 เนี่ย ซึ่งมันโคตรจะน่ารำคาญ และก็เสียเวลามากๆ และถ้ามีการอัปเดตเวอร์ชันใหม่ เก้าจุดหก เข้ามา ไอ้ตรงจุดจุดเนี้ยจะหายไป เราแค่กดปุ่มเดียวปุ๊บ แล้วก็เลือกเลย เลือกเอาเลยว่าคุณต้องการจะขายกี่ชิ้น ค่อนข้างจะดีมากๆ <laughs> ดีมากๆเลยผมโคตรชอบเลย ผมจะได้อ่าจัดการขายของซะ คือผมดองไอ้พวกเนี้ยไว้ค่อนข้างจะเป็นปีๆแล้วนะ ดองมันปีแล้ว คือผมขี้เกียจขายอ่ะ มันน่ารำคาญอ่ะ กว่าจะมากดจิ้มจิ้มจิ้มกว่าจะขายได้ทีละหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นเนี่ยมันโคตรน่ารำคาญเลย ถ้าระบบ เก้าจุดหก มาเมื่อไหร่ ก็จะดีมากๆเลย จะได้มานั่งขายกัน ผมนี่แหละ <laughs> ผมจะได้มานั่งขายเนี่ย แล้วก็ coming soon ครับ ก็จะมีระบบใหม่เข้ามาอีกใน coming soon หรือเร็วๆนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นอะไรวะ คิดไม่ออกฮะ แต่ก็รอกันครับ น่าจะมีอะไรที่แบบว่าว้าวๆเข้ามาต่อนะครับ ก็สรุปครับการอัปเดตของเวอร์ชัน เก้าจุดหก ก็มีประมาณนี้เนาะ ก็เป็นการอัปเดตที่เป็นเวอร์ชัน เก้าจุดหก ที่ค่อนข้างจะเอื้ออำนวย ให้กับผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นที่อ่านภาษาอังกฤษไม่เก่ง ผู้เล่นที่อ่ายังไม่ค่อยรู้เรื่องกับเกม จะได้เข้าใจเกม จะได้เล่นเกมได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ก็เป็นระบบ เก้าจุดหก ที่โคตรดีโคตรแจ่มนะครับ กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ที่เราเกี่ยวใต้คลิปนะ สวัสดีครับ